พลเอกประวิตรลุงป้อมนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและก็อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบอกเป็นเรื่องที่สองประเทศต้องเจรจากันเพื่อให้สงบศึกโดยเร็วกองทัพทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วเอาชีวิตแลกกับอธิปไตยรักษาประเทศชาติทหารถูกฝึกมาเป็นอย่างดีแต่ที่เป็นห่วงคือประชาชนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ ต้องมาเสียชีวิตตนก็ได้ให้กำลังใจและส่งของไปให้ประชาชนแล้วจะทำอย่างไรได้เพราะเหตุเกิดจากคนสองคน
อ่านี่ไง
สองตระกูลต้องรับผิดชอบต่อการสูญเสียนี้
นี่ไง
ถามว่ารัฐบาลต้องเข้มข้นกว่านี้หรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่ารัฐบาลอ่อนแอถ้ารัฐบาลไม่อ่อนแอประเทศชาติไม่เป็นอย่างนี้
นี่ไง
ไม่เสียหายมากขนาดนี้
ใช่
รัฐบาลต้องเข้มแข็งพลเอกประวิตรบอกว่าผมอยู่มาไม่เห็นมีอะไรเลยทหารไม่อ่อนแอต้องมีอาวุธที่พร้อม ถ้าเราไม่พร้อมก็ลำบากนะฮะ
ค่ะ นี่ไงคะ
อืม